เหล่าพ่อค้าแม่ค้าตามจุดต่างๆ พากันวิพากษ์วิจารณ์เรื่องสลากดิจิตอลและเทคนิคในการนำเลขชุดจากสลากดิจิตอลมาจำหน่ายต่อยอด ส่วนราคาหวยยี่ปั๊วปล่อยราคาแพงเหมือนเดิม นายชาตรีขุนอินทร์นายกสมาคมผู้ค้าสลากคนพิการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่า ขณะนี้เหล่ายี่ปั๊วรวมทั้งพ่อค้าแม่ค้าขายปลีกทั่วไป ต่างพากันใช้เทคนิคด้วยการกดซื้อสลากดิจิตอลเอาเฉพาะเลขชุด แล้วบันทึกไว้นำมาจำหน่ายในกลุ่มโซเชียลในราคาเลขละ หนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ทำให้สลากดิจิตอลถูกซื้อหมดในเวลาอันรวดเร็ว ส่วนหวยเสรี หวยโควต้า เมื่อสลากดิจิตอลหมดแล้ว เหล่ายี่ปั๊วและพวกหวยออนไลน์ก็จะกวาดซื้อจากพวกหวยเสรี หวยโควต้าในราคาแพง และนำเข้าสู่ระบบออนไลน์ ส่วนยี่ปั๊วก็ขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าปลีกราคาแพง ด้านแม่ค้าหวยย่านถนนมหิดลอำเภอเมืองเชียงใหม่เปิดเผยว่า ขณะนี้สลากดิจิตอลนั้นเหล่าพ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งยี่ปั๊วก็พากันกดนำเลขชุดจากสลากดิจิตอลแล้วนำมาบันทึกลงในเพจในไลน์ทำให้สลากดิจิตอลเลขชุดจะหมดรวดเร็ว พอสลากดิจิตอลหมดก็จะเป็นทีของหวยปกติ